สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับช่องนบุตรพระเครื่องเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ 17 รายการพระเครื่องเมืองนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีพระเกจิเข้มขลังเนี่ยหลายท่านหลายองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะฮะ หรือไม่จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกสายเหนียวที่เรารู้จักกันดีนะครับ วันนี้เราจะไปดูพระ 17 รายการพระเครื่องเมืองนครปฐมนะครับ มีอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลย 17 รายการพระเครื่องเมืองนครปฐมจะมีรายการใดเป็นที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนบูธพระเครื่องด้วยนะครับ รายการที่ 17 พระขุนแผนหน้าดินตะโพนหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมขุนแผนดินหน้าตะโพนหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2470 เป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อแช่มนำขุนแผนแห่งวัดบ้านกลาง พิมพ์เล็กมากดพิมพ์ เนื่องจากชาวบ้านและเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสในอิทธิฤทธิเมตตาของหลวงพ่อแช่ม โดยผสมมวลสารประกอบด้วย 1. ข้าวสุก จากกองตะโพน 2. ดินเจ็ดป่าช้า 3. ดินโป่ง 4. ผงพาย 5. ผงพุทธคุณที่หลวงพ่อแช่มท่านได้สะสมไว้ พร้อมทั้งท่านได้อธิษฐานปลุกเสกอยู่เป็นประจำ ขุนแผนดินตะโพนมีอยู่2สี คือเนื้อสีดำซึ่งหายาก และเนื้อสีเทาซึ่งพบเป็นส่วนมาก ชื่อเต็มๆของขุนแผนหลวงพ่อแช่ม คือพระขุนแผนพายเพชรดินหน้าตะโพน หลวงพ่อแช่มแห่งวัดตะก้อง นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีมวลสารดีมาก และเป็นที่น่าเก็บสะสมบูชายิ่งนัก รายการที่ 16 เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จัดสร้างเมื่อปี 2487 หลวงพ่อน้อยได้สร้างขึ้นมาเพื่อแจกบรรดาทหาร ตำรวจ และประชาชนโดยทั่วไป ในห้วงเวลานั้นคือระยะสงครามเอเชียบูรพา เพื่อไว้ป้องกันอันตราย โดยรับบริจาคภาชนะต่างๆ ที่ทำด้วยเนื้อทองเหลือง ตลอดจนชิ้นส่วนของพระพุทธรูปชำรุดส่วนหนึ่ง หลวงพ่อน้อยได้ตั้งเบ้าหลอมโลหะเป็นเนื้อเดียวด้วยตัวท่านเอง จากนั้นจึงนำมารีดเป็นแผ่นสำหรับลงอักขระยันต์ต่างๆ แล้วจึงปลุกเสกเป็นปฐมฤกษ์ เมื่อวันขึ้น9ค่ำเดือน 4 ปี 2487 ได้จัดพิธีเททองหล่อพระพิมพ์พระพุทธชินราชขึ้น ได้นิมนต์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อห่วงวัดท่าใน และเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆ เข้าร่วมพิธีเททองหล่อพระพิมพ์พระพุทธชินราช และปลุกเสกเหรียญหล่อพระพิมพ์พระพุทธชินราชขึ้นจำนวน 5,000 เหรียญ โดยมีด้วยกัน2แบบคือ พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วลายกนก และพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วลายกนกเศียรนาค จัดว่าเป็นเหรียญหล่อเก่าที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง รายการที่ 15 เหรียญปั๊มหลวงพ่อแช่มรุ่นแรก วัดดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม ในปีพ.ศ. 2515 มีลูกศิษย์ท่านได้มาขออนุญาตหลวงพ่อแช่มจัดสร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อขึ้น โดยหลวงพ่อเองก็มีเมตตาอนุญาตให้ตามต้องการทางลูกศิษย์จึงได้ดำเนินการจัดสร้างและนำมาถวายหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อพุทธาภิเษกจนเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนรูปทรงไข่รุ่นแรก โดยจัดสร้างทั้งหมดเพียง 2,060 เหรียญ แบ่งเป็นเนื้อทองแดง 2,000 เหรียญ เนื้อนวะ 60 เหรียญ ลักษณะจะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ มีหูในตัว เจาะหูพร้อมห่วงเชื่อมเรียบร้อย ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแช่มครึ่งองค์ มีคำว่าพระประหลัดแช่มวัดดอนยายหอม โค้งตามเหรียญด้านบน ด้านล่างมีคำว่าอายุครบ 67 ปี พ.ศ. 2515 และมีโค้ด 67 ตอกใต้องค์หลวงพ่อ ด้านหลังมียันพระเจ้า5พระองค์ตรงกลาง ด้านบนมีชุดยันณทรหดยันประจำสายวัดดอนยายหอม เป็นเหรียญที่คนในพื้นที่รู้พุทธคุณเป็นอย่างดี รายการที่ 14 เหรียญพญาเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรก วัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้รุ่นแรก จัดสร้างเมื่อปี 2536 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปเต่า มีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปพระสังกัจจาย มีอักขระรอบล้อม และมีอักษรภาษาไทยจารึกหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้ ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์จำนวนการสร้างเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ 1. เนื้อทองคำจัดสร้าง 374 องค์ 2. เนื้อเงินจัดสร้าง 256 องค์ 3. เนื้อนวโลหะจัดสร้าง 2,536 องค์ 4. เนื้อทองแดงจัดสร้าง 30,000 องค์ ทั้งนี้เนื้อเงินเนื้อนวะถูกแบ่งออกไปยังอยู่ในชุดทองคำจำนวน 374 องค์ เนื่องจากเหรียญพญาเต่าหลิว รุ่นแรกปลดหนี้ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ศรัทธานำไปใช้แล้วเกิดปาฏิหาริย์โชคลาภค้าขายร่ำรวยเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วหมดในเวลาอันรวดเร็วด้วยบารมีหลวงปู่เป็นเหรียญที่มีอนาคตไกลและน่าสะสม รายการที่ 13 เหรียญปั๊มหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นแรก อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม จัดสร้างเมื่อปี 2519 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและศรัทธามีความต้องการมากอีกหนึ่งเหรียญ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อขัดสมาธิ ด้านล่างมีคำว่าหลวงพ่อเปิ่น ด้านหลังมีคำว่าวัดบางพระ และยันนะโมพุทธายะ และรูปเสือนอน ด้านล่างมีคำว่าพ.ศ.
2519 โดยมีการจัดสร้างดังนี้ เหรียญปั๊มหลวงพ่อเปิ่นหลังเสือรุ่นแรก เนื้อนวะจัดสร้าง 100 เหรียญ เนื้อทองแดงลมดำมันปูผิวไฟจัดสร้าง 10,000 เหรียญ เนื้อทองแดงลมดำจัดสร้างจำนวน 10,000 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาแดงกระไหลเงินจัดสร้าง 500 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยากระไหลทองจัดสร้าง 500 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาเหลืองกระไหลเงินจัดสร้าง 500 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาเหลืองกระไหลทองจัดสร้าง 500 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินกระไหลเงินจัดสร้าง 500 เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินกระไหลทองจัดสร้าง 500 เหรียญ เหรียญนี้สายเหนียวรู้จักกันดีที่วัดหลวงพ่อเปิ่น โดยเฉพาะการสักยันต์ของท่าน ฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และได้รับความนิยมตลอดมา รายการที่ 12 ขุนแผนหลวงพ่อเต๋หลังยันรุ่นแรก วัดสามงาม หลวงพ่อเต๋ท่านได้สร้างพระขุนแผนรุ่นแรกหลังยันมะไว้เมื่อราวปีพ.ศ. 2484 เพื่อแจกจ่ายทหารที่ไปรบในคราวสงครามมหาเอเชียบุรพา หรือสงครามอินโดจีน ซึ่งทหารที่ได้รับขุนแผนหลวงพ่อเต๋ล้วนรอดปลอดภัยกลับมาทุกคน จึงเป็นที่มาของสมญานามว่า พระขุนแผนอินโดจีน ขั้นตอนในการจัดสร้างพระขุนแผนรุ่นแรกนั้น หลวงพ่อเต๋ท่านได้นำดินมวลสารที่ใช้ในการสร้างกุมารทองรุ่นแรก อันได้แก่ ดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสวน ดินเจ็ดไร่ ดินเจ็ดนา ไคร่เสมาเจ็ดไคร่ เท่าอังคาร เพื่อหวังผลพลังให้ผู้นำไปใช้สำลิดผล อันเกิดจากอานุภาพของวัตถุมวลสารอันอาถรรพ์ต่างๆ นำมาดัดแปลงและสร้างเป็นพระเครื่องที่มีผลดี ลักษณะพิมพ์ทรงพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัย อยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว เป็นเส้นคู่มีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์คือ 1. พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วที่มีกุมารทอง ซึ่งเป็นพิมพ์กรรมการหายาก 2. พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วไม่มีกุมารทอง ด้านหลังของพระขุนแผน ใช้แผ่นไม้แกะเป็นยันมะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ และเพื่อกดเนื้อให้แน่น สีเนื้อดินจะมีอยู่หลายสีเช่น สีชมพู ส้ม อิฐ สีแดง สีน้ำตาล สีเหล่านี้เกิดมาจากขั้นตอนในการเผานั่นเอง นับเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นที่จังหวัดนครปฐมได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รายการที่ 11 เหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ และเหรียญจิ๊กโก๋เล็ก เนื้ออัปปาก้า วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม เหรียญจิ๊กโก๋หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 โดยคุณพระราชโมลี แห่งวัดโพท่าเตียน ซึ่งมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อเงินมาก ได้เล็งเห็นว่าหลวงพ่อเงินนั้นได้สร้างคุณูปการไว้มากมายแก่วัดดอนยายหอม ท่านเจ้าคุณกลัวว่าเมื่อสิ้นหลวงพ่อแล้วทางวัดจะขาดแคลนเงินทุนในการดูแลสิ่งเหล่านี้ จึงเสนอให้หลวงพ่อเงินตั้งมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมขึ้นมา พร้อมกันนี้จะสร้างเหรียญปั๊มขึ้นมา เพื่อนำออกไปให้เช่าหาทุนตั้งมูลนิธิในคราวเดียวกัน ซึ่งหลวงพ่อเงินก็เห็นชอบด้วย ท่านเจ้าคุณจึงรับอาสาเป็นแม่งานในการจัดสร้าง โดยให้นายช่างแห่งกองกระสาบแกะแบบและปั๊มเหรียญกลมขึ้นมา 3 ขนาด คือ 1. เหรียญกลมเล็กเนื้อทองเหลือง ปี 2506 2. เหรียญจิ๊กโก๋เล็กเนื้ออัปปาก้า ปี 2506 3. เหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่เนื้ออัปปาก้า ปี 2506 เหรียญหลวงพ่อเงิน ปี 2506 วัดดอนยายหอม หรือทางวงการพระเรียกว่าเหรียญจิ๊กโก๋ มีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงกลมเต็มองค์ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเงินนั่งขัดสมาธิ มีตัวอักษรด้านล่างระบุว่า โคกยายหอม ด้านหลังเหรียญมีรูปพัดยศของหลวงพ่อเงิน พร้อมทั้งตัวหนังสือระบุว่า พระราชธรรมภรณ์วัดดอนยายหอม ส่วนด้านล่างระบุว่าหลวงพ่อเงินนครปฐม 2506 เป็นเหรียญที่รู้จักกันดีในวงการพระเครื่อง รายการที่ 10 เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมวัดดอนยายหอม เหรียญหล่อพระพุทธชินราช พิมพ์เขาลอย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินท่านได้จัดสร้างขึ้นในปีเดียวกับที่มีการหล่อพระประธานโบสถ์องค์ใหม่ของวัดดอนยายหอม และมีระบุภาพถ่ายไว้อย่างชัดเจนเมื่อปีพ.ศ. 2487 โดยวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อไว้ตอบแทนแก่ผู้อุปถัมภ์ในการบริจาคทรัพย์การสร้างโบสถ์วัดดอนยายหอม โดยในการสร้างพระพุทธชินราชเขาลอยนั้น พุทธลักษณะของพระรุ่นนี้ ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราช คือองค์พระพุทธปางมารวิชัย ประทับนั่งบนฐานบัว โดยมีเปลวพระรัศมี ลายกนกปกคลุม ศิลปะแบบนูนสูง ด้านหลังปรากฏยันต์4ตัวคือตัวอุณาโลมที่อยู่ตัวบนสุด มีตัวมิอยู่ใต้อุณาโลม และแถวสุดท้าย2ตัวคือตัวนะนะ ซึ่งเป็นยันต์2ตัวที่หลวงพ่อลุ่งแห่งวัดดอนยายหอม อาจารย์ของหลวงพ่อเงิน เหรียญรุ่นนี้นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความเข้มขลัง และน่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดนครปฐม รายการที่ 9 เหรียญปั๊มหลวงพ่อเงินรุ่นแรกวัดดอนยายหอม เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รุ่นแรกสร้างเมื่อปี 2493 เนื้อทองแดงรมดำ ตัวเหรียญไม่มีตัวหนังสือ ชื่อวัดและปีที่สร้างแต่อย่างใด คงมีแต่ยันด้านหลังเหรียญและคำว่าหลวงพ่อเงิน ซึ่งไม่ได้ปั๊มติดตัวเหรียญแต่เป็นตัวตอกภายหลังตรงใต้หูเหรียญว่าหลวงพ่อเงิน ไม่มีไม้เอก ซึ่งเข้าใจว่าช่างคงจะลืมแกะไม้เอก เมื่อนำเหรียญมาให้หลวงพ่อพิจารณา ท่านเห็นคำว่าหลวงพ่อเงินก็ไม่ว่าอะไร แต่ท่านกลับรู้สึกพอใจเสียอีก เพราะคำว่าพอตรงกับคำสอนในอมตะวาจาของท่าน ซึ่งมักจะพูดเสมอว่ารู้จักพอก่อนสุขทุกสถาน ก็เลยปล่อยไว้เหมือนเดิม คือหลวงพ่อเงิน เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรก พ.ศ. 2493 เป็นเหรียญยอดนิยมของวงการเหรียญ เหรียญนี้ออกในงานทำบุญอายุครบ 5 รอบ 60 ปีของหลวงพ่อเงิน ซึ่งท่านเกิดเมื่อ 16 กันยายน 2433 จำนวนการสร้างเพียง 1,000 เหรียญ มีเนื้อทองแดงรมดำเพียงเนื้อเดียว รายการที่ 8 เหรียญหล่อหน้าเสือปี 2510 และเหรียญหล่อคอน้ำเต้าปี 2512 หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เหรียญหล่อที่โด่งดังมากของหลวงพ่อน้อยก็คือเหรียญหล่อโบราณพิมพ์หน้าเสือรุ่นแรก และเหรียญหล่อพิมพ์คอน้ำเต้า ส่วนเหรียญหล่อโบราณพิมพ์หน้าเสือรุ่นแรกนั้นรูปทรงเสมาไม่มีห่วง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อน้อยครึ่งองค์ รูปท่านดูทะมึนทึง จนท่านพูดเองว่าหน้าดุอย่างกระเสือใครเขาจะเอาไปใช้ อันเป็นที่มาของชื่อเหรียญรุ่นนี้ ต่อมามีการสร้างในรูปแบบเดียวกันอีกหลายรุ่นด้วยเนื้อโลหะต่างๆ รวมทั้งเหรียญหล่อพิมพ์คอน้ำเต้า ซึ่งล้วนเป็นพระหลักยอดนิยม ในวงการและจังหวัดนครปฐม รายการที่ 7 พระปิดตาวัดบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พระปิดตาวัดบ้านยางนั้นได้รับความนิยมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อดี เนื้อเมฆพัด พิมพ์มัดข้าวต้ม สร้างเมื่อปี 2460 เนื้อเมฆพัดถือเป็นสุดยอดของความหายากของวัดบ้านยาง จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อดี อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านยาง ท่านได้ สร้างและปลุกเสกเอาไว้ในยุคประมาณปี 2460 พระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อดีนั้น ปัจจุบันจัดเป็นพระปิดตายอดนิยมของจังหวัดนครปฐม และได้รับความนิยมเล่นหากันเป็นอย่างสูง ส่วนสาเหตุที่ทำให้พระปิดตามหาอุดของท่านได้รับความนิยมเล่นหากันเป็นอย่างมาก เพราะว่าพระปิดตาของท่านนั้น เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณที่สูง มีประสบการณ์มาก ผู้นำไปใช้พกติดตัวต่างเกิดประสบการณ์มากมาย ทำให้ได้รับความนิยมและเสาะแสวงหากันเป็นอย่างมาก รายการที่ 6 เหรียญจักรเพชรหลวงพ่อแช่มรุ่นแรกวัดตะก้อง เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องรุ่นแรก แบ่งออกเป็น2พิมพ์ คือพิมพ์หูเดียวจะสร้างเมื่อต้นปี 2484 และพิมพ์2หูจะสร้างเมื่อช่วงปลายปี 2484 ซึ่งการสร้างเหรียญเป็นรูปแบบทรงพิมพ์พัดพุตาน พุทธคุณเด่นด้าน มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด เนื่องจากยุคนั้นบ้านเมืองเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา ทหารญี่ปุ่นยกพลเข้าสู่ประเทศไทย ทางกรมอู่ทหารเรือจึงได้นิมนต์หลวงพ่อแช่มไปทำการปลุกเสกธงฉัตรพันรัศมีณวัดชนะสงคราม ในปีพ.ศ.
2484 เพื่อแจกจ่ายแก่ทหาร3เหล่าทัพ คือทัพบก ทัพอากาศ และทัพเรือ และประชาชนทั่วไปที่ต้องการจะเช่าหาไว้ป้องกันตัวในช่วงสงคราม พิมพ์หูเดียวภายหลังได้รับความต้องการจากทหารและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมาก จึงทำการแกะบล็อกใหม่ เป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์เหมือนเดิม แต่เห็นหลวงพ่อท่านมีสองหู โดยคงเอกลักษณ์การวางยันต์และรูปแบบของเหรียญไว้คงเดิม พิมพ์ขึ้นมาใหม่รอบที่2ช่วงปลายปี 2484 ในปีเดียวกันนั่นเอง หลวงพ่อท่านเป็นพระเกจิรูปหนึ่งในจังหวัดนครปฐมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก และเป็นที่เคารพของมหาชนตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีน เหรียญของท่านยังคงมากด้วยประสบการณ์จนถึงปัจจุบันนี้ รายการที่ 5 เหรียญปั๊มหยดน้ำวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน ปี 2482 เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม พิมพ์หยดน้ำจะสร้างขึ้นเมื่อปี 2482 โดยหลวงพ่อชัยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงสมัยนั้น ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงหยดน้ำมีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัยเหนืออาสนะฐานแบบผ้าทิพย์ มีข้อความจารึกหลวงพ่อวัดไร่ขิง ด้านล่างเหรียญมีอักขระยันต์ ด้านล่างจารึก 2482 หมายถึงปีที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ พิธีการปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ทางวัดไร่ขิงได้ทำการนิมนต์พระเกจิ ชื่อดังสมัยนั้นมาร่วมปลุกเสกกันมากมาย เช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อสุดใจวัดเชิงเลนเป็นต้น เหรียญปั๊มหลวงพ่อเงินพิมพ์หยดน้ำรุ่นนี้จึงนับว่าเป็นของดีที่น่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดนครปฐม ซึ่งหลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่สำคัญ เป็นที่เคารพของชาวตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม รวมถึงพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศอีกด้วย รายการที่ 4 พระชัยวัฒน์มงคลจินดา ก้นอุดผง เนื้อทองผสม วัดไร่ขิง พระชัยวัฒน์มงคลจินดา วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม ปี 2496 ได้จำลองมาจากพระประธานในโบสถ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย พระชัยวัฒน์หล่อจำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกที่เทโลหะแบบโบราณเป็นช่อติดสายชนวน แล้วตัดจากช่อนำมาคว้านให้เป็นรูบรรจุพระเกศโมลีขององค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่เป็นของเก่าในคราวบูรณะครั้งใหญ่ลงไว้ สร้างครั้งแรกเมื่อปี 2496 ในสมัยพระครูมงคลวิลาส อดีตเจ้าวาดเนื่องจากไม่ได้ทำการบรรจุกริ่ง แต่บรรจุผงพุทธคุณไว้แทน จึงเรียกว่าเป็นพระชัยวัฒน์มงคลจินดาวัดไร่ขิง ก้นอุดผงพุทธคุณรุ่นแรก สร้างเป็นรูปจำลองของหลวงพ่อวัดไร่ขิง ด้วยเนื้อโลหะ ผสมทองคำ นาค เงิน ทองแดง ทองเหลือง สำริด ตะกั่ว ส่วนใต้ฐานขององค์พระจะมีผงอุดอยู่ใต้ฐาน ลักษณะผงเป็นผงแบบเดียวกับพระสมเด็จคะแนน พิมพ์นิยมปี 2495 ทำพิธีเททองหล่อแบบโบราณ โดยชาวบ้านคลองจินดาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ส่วนพิธีปลุกเสกพระชัยวัฒน์มงคลจินดานั้น ทางวัดได้ทำการนิมนต์สุดยอดพระเกจิชื่อดังในสมัยนั้นเข้าร่วมปลุกเสกมากมาย เช่น หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่ผลวัดเทียนดัด หลวงปู่เพิ่มวัดสันเพชร หลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทอง ดังนั้นพระรุ่นนี้ถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดนครปฐมอีกองค์หนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง รายการที่ 3 เหรียญหล่อคันธราชองค์พระปฐมเจดีย์ปี 2472 เหรียญหล่อคันธราชปี 2472 เนื้อทองผสม จัดสร้างเมื่อปี 2472 สร้างโดยท่านเจ้าคุณโชติหรือพระเทพสุธี อดีตเจ้าวาด วัดนครปฐม ประวัติการสร้าง คณะเถราจารย์ที่เข้าร่วมปลุกเสก พระคันธราชจัดสร้างเมื่อปี 2472 นั้น เพราะเกิดฝนแล้งอย่างหนัก ประชาชนอดอยากเป็นอย่างยิ่ง ท่านเจ้าคุณปรารภถึงเหตุนี้แล้วจึง จัดทำพิธีหล่อขึ้น หน้าลานพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์พระประธาน โดยโลหะที่ใช้หล่อผสมประกอบด้วย ชิ้นส่วนพระพุทธรูปสมัย ธราวดี 2. ชิ้นส่วนขัดลงหินจากชาวบ้าน 3. แผ่นโลหะจานอักขระยันต์จากคณาจารย์ทั่วประเทศในสมัยนั้น 4. แผ่นทองคำจานลงดวงประสูติของ พระคณาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกอันได้แก่หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา หลวงพ่อยิ้ววัดกึก หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้วัดหลวงพ่อสอนวัดป่าเลไลหลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยางหลวงพ่อชาวัดสามกระบือเผือกหลวงพ่อสุขวัดม่วงจระเข้หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดหลวงพ่อมุ้ยวัดจอมทองหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม พระเทพสุธีหรือพระธรรมวโรดมโชติถือได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอก พระเครื่องเมืองนครปฐมอย่างแท้จริง รายการที่ 2 เหรียญเจ้าสัวรุ่นแรก หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมถือว่าเป็นเหรียญหล่ออันดับต้นๆของจังหวัดนครปฐม จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2475 เมื่อคราวทำบุญอายุหลวงปู่บุญครบ 7 รอบ 84 ปี โดยพระวินัยกิจโกศลอดีตเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรเป็นผู้สร้างถวาย หลังจากหล่อเป็นพระสมเด็จหลวงปู่บุญได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวในครั้งนั้น พระวินัยโกศล แบ่งเหรียญเจ้าสัวจำนวนหนึ่งนำกลับไปแจกแก่ญาติโยมที่วัดกัลยาณมิตรที่กรุงเทพ ส่วนหลวงปู่บุญนำมาแจกที่วัดกลางบางแก้วจำนวนหนึ่ง ที่เหลือบรรจุไว้บนเพดานมณฑปพระพุทธบาทจำลองภายในวัด ซึ่งต่อมาเมื่อปี 2516 วัดเปิดกุนำเหรียญหล่อเจ้าสัวออกมาให้ชาวบ้านไปบูชาเพื่อเป็นปัจจัยบูรณะวัด การสร้างมีเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อทองเหลือง ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณ พิมพ์ซุ้มกระจัง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเพชร บนอาสนะฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านข้างมีกรอบซุ้มเรือนแก้วสองเส้นขนาน พระเกศองค์แหลมเรียวยาวเกือบจะหลดกรอบซุ้ม ด้านหลังเหรียญเรียบไม่มีอักขระยันต์ใดๆหรือตัวหนังสือใดๆ แต่มีรอยตะไบที่ตกแต่งพิมพ์ให้เรียบร้อย บางเหรียญมีรอยจาน ทั้งโดยจานมือของหลวงปู่บุญ และจานมือของหลวงปู่เพิ่ม พุทธคุณเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญเชื่อว่าผู้ที่ห้อยบูชาเหรียญเจ้าสัว แล้วทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยทุกคนจึงนับว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมของจังหวัดนครปฐมอีกหนึ่งเหรียญ และรายการที่ 1 เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรก เหรียญหล่อรุ่นแรก หลวงพ่อทาได้จัดพิธีเททองหล่อที่วัดพะเนียงแตก ส่วนหนึ่งได้นำออกไปบูชาในงานฝังลูกนิมิตที่วัดบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งงานฝังลูกนิมิตนี้ หลวงพ่อมานั่งเป็นประธานในงาน และชาวบ้านที่มาเที่ยวงานทำบุญ 1 บาท ก็จะได้เหรียญหล่อรุ่นแรก 1 องค์ เหรียญหล่อรุ่นแรกสร้างเมื่อประมาณปี 2440 วัดบางหลวงเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2420 โดยมีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง และท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางหลวงเป็นรูปแรก และในขณะนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตกด้วย ส่วนพระอุโบสถหลังเก่าของวัดบางหลวง ได้สร้างเสร็จเมื่อปี 2441 เหรียญหล่อรุ่นแรกนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณ เนื้อเงินขัดลงหิน แก่ทองแดง บางเหรียญออกเหลือง บางเหรียญออกแดง ขึ้นอยู่กับความจัดของเหรียญ เป็นพิมพ์พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว และมีต้นโพขึ้นเหนือปกซุ้ม มีความสวยงาม เป็นเหรียญหล่อโบราณที่เก่าที่สุดและสวยงามที่สุดในยุคนั้น เหรียญรุ่นแรกนี้นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมาก และเป็นเหรียญที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อทาเป็นอย่างมาก เหรียญรุ่นแรกมีคุณวิเศษด้านคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ นับว่าเป็นเหรียญที่สวยที่สุดและดีที่สุดของหลวงพ่อทา ได้สร้างขึ้นมาเป็นพระเครื่องที่มีคุณค่าสูงสุดของจังหวัดนครปฐม จำนวนการสร้างเหรียญรุ่นแรกน่าจะอยู่ประมาณ 500 เหรียญ จบแล้วครับ 17 รายการพระเครื่องเมืองนครปฐม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้คนทำช่องเลยนะครับ เพื่อเราจะได้มีสาระดีๆ มาแบ่งปันกันในวันข้างหน้า วันนี้สวัสดีครับ